เตรียมอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้หน่องก็ทำโจ๊กนะคะ เป็นโจ๊กหมูนะ ก็ง่ายๆ เราก็ใส่แป้งมันในเนื้อหมูบดนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะ ซอสปรุงรสหน่องก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็กระเทียมใส่เข้าไปนะคะ นี่นะ เดี๋ยวหน่องจะมีความเด็ดตรงที่ว่า อุ้ยเบาไฟหน่อย เราจะใส่กระเพาะหมูไปด้วยของโปรดนะ ที่เราได้มาจากตลาดเอเชียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ กระเพาะหมูนะ ก็หน่องทำไว้แบบนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เป็นวิธีการที่ โอ้โห ไฟแรง เบาๆหน่อย <laughs> ไฟแรงมาก จะเป็นกระเพาะหมูที่หน่องเตรียมแบบนี้ พอเราต้มสุกแล้วนะคะ เราก็แพ็คไว้แบบนี้เนี่ยหน่องเอามาจากตู้ฟรีซนะคะ หน่องก็จะใส่ไปเลย โจ๊กที่ทำวันนี้ก็ไว้กินมื้อเช้ากับมื้อกลางวัน ก็เดี๋ยวเราก็จะหั่นขิงต้นหอมผักชีแยกไปนะคะ พอเราไปอุ่นที่ทำงานเราก็ค่อยเติมผักทีหลังนะ ก็เป็นวิธีการกินแบบที่เราเตรียมพร้อมเราก็มีของกินนะ มีของให้เรากินตลอดเลยนะคะ แบบไทยๆ แต่หน่องไม่ใส่ไข่นะ โจ๊กหน่อง ตับก็ช่วงนี้ก็เลิกกินด้วย <laughs> เลิกกินตับ มันวุ่นวาย บางทีมันก็เหม็นซื้อมาบางทีมันก็แบบ คือบางทีเราไม่รู้ว่าเขาสดไม่สด บางทีก็เจอดีอร่อย บางทีมันขมอ่ะ มันขมแล้วมันไม่อร่อย ไม่ถูกใจ นี่นะคะ ส่วนกระเพาะหมูใส่เข้าไปเลย หน่องก็จะใส่ไปในนี้นะ โจ๊กข้นๆนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมนะคะ ใส่เข้าไป หน้าตาน่ากินมาก <laughs> จัดขิงเข้าไป ต้นหอมผักชีนะ โอ้โห สุดแล้วค่ะ เดี๋ยวลองชิมแป๊บนึง เบาไฟ ว่ารสเราได้ไหมกับที่เราชอบ อร่อย อร่อยมาก กำลังดีหมูที่หมักอ่ะ ไม่หนัก ไม่เค็มมาก ใส่แค่แป้งมันนะคะ ใส่ซอสปรุงรสหน่องใส่ซอสหอยไปนิดนึงนะคะ ก็เรียกว่าชูเขาให้ได้รสกำลังดี เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องที่จะใส่เครื่องผักนะ เดี๋ยวเราก็จะมีพริกไทยโรยเข้าไปนิดหน่อย กระเทียมเจียวประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ หน่องก็หั่นชุดผักนะ ต้นหอมผักชี ขิงอ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็โจ๊กเนี่ยหน่องจะชอบแบบข้นๆนะคะ เดี๋ยวหน่องให้เพื่อนๆดู อันนี้จะเป็นมื้อเช้าของหน่องนี่ค่ะ กระเพาะหมูนะคะ เด็ดมากอันเนี้ยชอบมากๆ เดี๋ยวเอาไว้เราทำเมนูอื่นๆนะ ก็ชุดเนี้ยของมื้อเช้าหน่องก็จะแยกไว้ เซตมื้อเช้านะคะ แล้วก็จะมีพริกไทย หน่องจะใช้พริกไทยดำนะคะ โรยเข้าไปนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ นิดหน่อย โอเค อ่ะ อาหารกลางวันพร้อมละ ก็มีสาลี่เดี๋ยวหน่องก็จะหั่นไป1ลูกนะคะ ก็แพ็คไปกินครบถ้วน ผักผลไม้นะ แล้วก็ <laughs> ขนมหวานๆก็จะมีกล้วยตากสักประมาณ1ชิ้นที่เราซื้อจากตลาดเอเชียนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมในคลิปวิดีโอเมื่อวันเสาร์เนาะ เท่านี้หน่องก็ไม่ใส่ซอสไม่อะไรแล้วนะคะ ก็เพื่อสุขภาพนะ ตอนนี้อายุเยอะแล้วเราก็จะคำนึงถึงสุขภาพนะ ก็กินอะไรก็คำนึง แต่ก็ต้องอร่อยด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าอดลดละเลิกก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ โอเคก็วันนี้หน่องก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเตรียมเข้านอนแล้ว พรุ่งนี้ไปทำงาน 8 โมงเช้านะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ